สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะคะ ให้คุณระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้คืออะไรมาดูกันเลยจ้าแม่หมอขอห้าใบนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ Random นี้นะคะ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เรื่องราวอาจเป็นของคุณนะคะ คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะเตือนคุณก็ได้นะเออ มาดูกันซิว่าเรื่องนั้นคืออะไร แม่หมอขออีกสี่ใบค่ะ อ่ะใบที่สองนะจ๊ะ The Star ค่ะ ใบที่สามอะไรเอ่ยเจ็ดถ้วยนั่นเองนะคะ King ถือไม้นะคะ และอะไรเอ่ยสามเหรียญนั่นเองนะคะ ใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับนะคะ เป็น Temperance นั่นเองนะคะ สิ่งที่ไพ่นะคะ อยากจะเตือนให้คุณระวังเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือเอ่อ <coughs> ไพ่นะคะก็อยากจะบอกให้คุณเนี่ยนะคะ อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนะคะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะคะ มันไม่มีอะไรที่เราได้มาง่าย ๆนะคะ หรือสวยงามเสมอไปนะคะ มันก็ต้องมีสะดุดบ้าง มีล้มบ้าง มีอุปสรรคต่างๆ เข้ามาบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะระวังในตอนนี้มากที่สุดเลยก็คือเหมือนพูดง่าย ๆ คือไพ่ไม่อยากให้คุณเนี่ยนะคะเลิกเออโลกสวยดีกว่า โลกสวยมากจนเกินไปนะคะ อยากให้คุณอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ แล้วก็มีสติมีสติให้ดีๆนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเวลาที่คุณคาดหวังอะไรมากๆ แล้วพอคุณผิดหวังเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ เสียใจนั่นเองจ้าเออเอ่อบางทีอย่างเงี้ยสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้มันอาจจะดีอยู่แล้วอืมมันอาจจะดีแล้วแต่คุณอาจจะเหมือนกับว่าหวังมากไปหรือว่าอยากจะให้มันดีกว่านี้ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเงี้ยซึ่งบางทีในในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะในสิ่งที่ในในความเป็นจริงมันไม่ได้มีอะไรที่สวยงามและได้มาง่าย ๆ ขนาดนั้นนะคะไพ่ก็เหมือนกับว่าอยากให้คุณมีสติดีกว่าเนาะเออเหมือนอยากให้คุณเนี่ยนะคะมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาคิดวิเคราะห์และพิจารณานะคะในสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ อย่าคาดหวังมากคุณก็จะไม่ผิดหวังค่ะเวลาที่เราเนี่ยนะคะเอ่อผิดหวังขึ้นมามันจะได้ทำให้เราวางใจได้เป็นกลางอะไรเนี่ยอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงไม่เสียใจมากจนเกินไปนะคะ อยากให้คุณเนี่ยครองเหมือนครองใจให้เดินเอ่อเขาเรียกทางทางสายกลางเหมือนเดินทางสายกลางอะไรแบบนี้นะคะเออเพราะฉะนั้นสติในช่วงนี้ของคุณเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญเลยนั่นเองนะจ๊ะอยากให้มีสติ อยากให้อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงเยอะๆนะคะ แล้วคุณนะคะก็จะไม่ผิดหวังเหมือนกับว่าถ้าไม่คาดหวังนะคะ ก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองจ้าเออแต่มันก็ไม่ใช่แปลว่าคุณจะไม่สมหวังนะไม่ใช่ว่าแปลว่าชีวิตคุณกำลังจะแบบโหล้มเหลว หรือว่าทุกๆ สิ่งทุกอย่างมันจะกำลังจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดคุณหวังอะไรแบบนั้นก็ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าไพ่ก็แค่อยากจะเตือนคุณให้ให้เหมือนกับว่าคุณเนี่ยนะคะ อยู่กับปัจจุบันให้มากกว่านี้นั่นเองค่ะเออนั่นนะคะและนี่นะคะก็คือสิ่งที่ไพ่นะคะอยากจะเตือนคุณอยากจะบอกคุณก็คือเท่านี้แหละค่ะโอเค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่าเชื่อใครง่าย ๆ แล้วกันเวลาที่แบบมีใครเหมือนกับว่ามักมาขายฝันให้เราหรือแบบว่าเออ พูดนู้นพูดนี้ให้เราหลงเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละเออมันมันไม่มีอะไรที่เป็นแล้วสวยงามแบบนั้นเสมอไปอย่าโลกสวยอย่าอะไรคนคนที่เข้ามาหาเราคนที่เหมือนกับว่าขายฝันให้เราเงี้ยเขาอาจจะแบบหวังหวังผลประโยชน์หรือเออขายฝันอะไรให้เราให้มันดูเวอร์วังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการมีสตินะคะอยู่บนหลักความเป็นจริงอยู่เสมอเนี่ยนะคะ จะส่งผลดีต่อตัวคุณแน่นอนค่ะ ชาว Random นี้นะคะอ่ะและนี่นะคะก็คือสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ไพ่อยากจะเตือนคุณในช่วงนี้นั่นเองจ้ะ